สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ ปอเปี๊ยะสดนะคะ วันนี้เขาออเดอร์มาค่ะ มาทำปอเปี๊ยะสดกันนะคะ มี แผ่นปอเปี๊ยะนี่ แผ่นปอเปี๊ยะ อันนี้เป็นของเวียดนามอะค่ะ สีน้ำตาลก็มี สีน้ำตาลก็มีแล้วแต่เขาจะสั่ง นี่ค่ะ อันนี้ของไทย นี่ค่ะ นี่นะคะ วางไว้บนนี้ แล้วก็มีผักสลัด ผักสลัด มีขนมจีนค่ะ มีขนมจีน ค่อยเวลาใส่ค่อยแกะแกะแกะนะคะ แล้วก็มีนี่ใส่ avocado นี่ avocado นี่ค่ะ นี่ก็มีแตงกวา ใส่แตงกวาใส่ผักกาดม่วง เป็นสีสีดูน่ารับประทานนะคะ มาแล้วพี่น้อง มาเฮ็ด สั่ง100 ดอลค่ะ มื้อนี้มืดมือเลยบ่ทันได้กินข้าว กินแล้วก็เฮ็ดต่อ มา แต่เช้าได้กินอยู่เช้า เฮ็ดไปก่อนนะ ใส่ผักก่อนนะคะ ผักสลัด ผักสลัดก่อน ถ้าก้านมันยาวก็ ตัดออก แล้วก็มีขนมจีนค่ะ ใส่ขนมจีน ขนมจีนเข้าไป นี่เขาไม่ใส่ยังไม่ บางคนเขากิน เขาไม่กินเนื้อไงคะ ถ้าไม่กินเนื้อนะใส่นี่ใส่แตงกวาใส่แตงกวานี่ต้องฝานเอาเม็ดออกนะคะ นี่ ใส่ เอาม้วนก่อน ม้วนไปก่อนนะคะ อย่าแนมมาเห็น มาไกลๆ ม้วนกันนะคะ แล้วก็ใส่ นี่ค่ะ เพราะว่ามัน เยอะ แล้วก็ใส่ แครอทม้วนไป ม้วนไปก่อน ม้วนไป ก็ใส่นี่ avocado นี่แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนทำขายได้เลยนะคะ ต้นทุนต่ำค่ะ บอกเลยต้นทุนต่ำ ได้กำไรดีค่ะ นี่ นี่ค่ะ ได้แล้ว หน้าตาแบบนี้ นี่มี avocado เห็น avocado เห็นแครอทนำเห็นนั่นผักกาดม่วงนำนี่ค่ะ ใส่วาง วางไว้ใส่ในกล่อง นี่ อันนี้ใส่กระดาษนะคะรองไว้ นี่ นี่ทำไปแล้วได้ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ Daddy, Daddy. Daddy is close outside. Thank you.
It's good, huh?
Yes, good.
That one from Italy.
Good. Thank you. นี่นะคะ ใส่ผัก ใส่ผัก วางบนเลย วางงี้เลยนะคะทำขายได้นะคะ นี่ ใส่ขนมจีน น้ำจิ้มก็ไม่ยากหรอก น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะเฮ็ดได้เลยใส่กระเทียมใส่อันพริก น้ำปลาใส่ผงชูรสหลายๆมันแซ่บๆเนาะใส่ผงชูรสใส่น้ำตาล น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บอันก๋วยเตี๋ยวกับอันนี้ก็แซ่บอันปอเปี๊ยะนี่ก็แซ่บแซ่บน้ำจิ้มเนาะนี่ม้วนมาเลยค่ะโอ้ยมันไก่เนาะย่านบอกเห็นนะแม่ข่อยสิไปไว้ใส่ของเต็มมันเพราะว่ามันมีแต่ผักขอโทษเด้อค่ะมันรกจักหน่อย อยากให้เห็นเนาะอยากให้เห็น นี่ค่ะ แล้วก็ใส่อีหยังแน่ใส่อันนี้แน่นี่เนาะนี่ อันแตงกวานี่ต้องฝานเอาเม็ดออก เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เปียก มันสิเฮ็ดให้แฉะนี่ใส่ซื้อผักแบบสีๆมาใส่ก็ใส่ avocado เขาเอิ้น avocado avocado นี่มีประโยชน์ แต่ว่าบ่รู้เมืองไทยนี่จักบาทบุ แต่อยู่นี่สองลูก สองลูกอะ 70 บาท อยู่นี่สองลูก 70 บาท ก็พอซื้อได้ ลูกหนึ่งกะหั่นบางๆ ใส่ นี่ นี่ค่ะ นี่ มีประโยชน์นำ เพื่อสุขภาพ นี่ สิใส่อีหยังก็ได้ ใส่ปูอัดก็ได้ ข้อยละมัก มักใส่ทุกอย่าง แต่ใส่ส่ำนี้ก็พอละ ฝรั่งบ่กินบ่คือคนไทยเนาะ ใส่น้ำ แฉะหลายก็บ่ดี คันมันเปียกแฮงมันก็เหนียว มันก็ม้วนขาด นี่ ตัดเอากาดมันออกเนาะ แล้วก็ใส่ขนมจีนเข้าไป ขนมจีนค่ะ ใส่ขนมจีนเข้าไปเลย นี่เนาะ ใส่หลายๆ โลด ให้มันใหญ่ๆ เบิ่งใหญ่ๆ ใหญ่ขนมจีน กินฟ้าวอิ่ม ฝรั่งเขาโตใหญ่เขากินหลาย เฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดๆ แซ่บเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่แครอท ใส่ผักม่วง ผักกาดม่วง แล้วก็ใส่อันนี้ avocado เขาเอิ้นลูกบัก avocado ทุบ โอ้ ขนมจีนอยู่ทางเทิง <laughs> ปานอีหยังวันนี้ บ่เป็นหยังดอก เอาไปโลดเนาะ นี่ ก็ถือว่าแถม อันใดบ่งามก็ว่าแถมเนาะ <laughs> คัดแต่เบิ่งอันนั้น มาปริ้นออกแม่นนี่ เขาก็กินคือเก่านั่นแหละ วางไว้ก่อน มันบางเทื่อมันขาดมาจั่งซี้ เอาไปชุบน้ำก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย โทษทีบ่ได้บอก ชุบน้ำก่อน ชุบน้ำพอหมาดๆ เดี๋ยวมันก็อันนั้นคือเก่านี่ ชุบน้ำจั่งซี้ หม่องนี้มันบ่ค่อยเปียก บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอามาวางไว้นี่ก็มันก็เปียก มันก็สิซึม ซึมหากันหมดนั่นล่ะ นะ ใส่อันนั้น คนไทยก็สิใส่ใบโหระพา ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย ใส่เข้าไป ใส่อิหยังก็ใส่เข้าไป กินได้หมด แซ่บ มีประโยชน์ต่อร่างกายนำ คันกินเจกะอันนั้น นี่ จั่งซี้ นี่ นี่ มีผัก นี่ค่ะ มา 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 มาเฮ็ดนำกัน เขาสั่งหลาย ทางโรงเรียนสั่ง คันบ่สั่งก็บ่เฮ็ดดอก เขาต้องสั่งมาก่อน อันนี้เขาสั่ง 100 ดอล 100 ดอลนี่กะ ครูหลาย เขาสั่ง 100 ดอล ข้อยก็เฮ็ดม้วนไป เฮ็ดเสร็จยามใดก็ยามนั้นนั่นล่ะ จั่งสิได้เข้านอน สามอันก็ 4 ดอลลาร์ เฮ็ดไป ตกมื้อละ 100 ดอลก็ 3,000 กว่าบาท ส่ำนี้ก็เอา เอาเงินมาให้ก็เฮ็ด มาเด้อค่ะ แซ่บๆ ไปเฮ็ดเด้อค่ะ ขายต้นทุนต่ำ ขายบ้านเฮากะ 25 บาท 20 บาทก็ได้ 20 บาท 20 บาทก็บ่ต้องมีดอก avocado ชั้นที่สามล่ะ นี่เริ่ม อันนี้ก็ที่สาม ใส่กระดาษเพราะว่าติดกันค่ะ กันติด กันไว้บ่ให้ติด ชุบน้ำ ชุบน้ำก่อนนะคะ อันสิเว้าอีหยังให้ฟัง อันมื้อนี้พ่อซีเจเอาอันปอเปี๊ยะสดไปโรงเรียนเนาะ โอ้ อันข้อย เขาอัน ข้อยบ่ฮู้ ข้อยนะห่อแล้วก็พันอันถุง พันพลาสติกไป เมิดซุอันนั่นละ เมิดซุอัน อันเขาละอันพากันกิน กินเทิงถุงพลาสติก บ่แกะถุงพลาสติกออก ข้อยละงึด บ่ฮู้บ่ว่ามีถุงพลาสติก บ่มี พากันกิน กินหมดซุคน <laughs> พากันกินถุงพลาสติก โอ้ยเนาะ มื้อนี้มีแต่คนว่าแซ่บ ไปเฮ็ดขายเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดติดตามให้นำ คันมักข้อย มักข้อยก็กดติดตามให้นำ ข้อยก็จั่งซี้นั่นล่ะ เว้าถูกแหน่บ่ถูกแหน่
This is the problem that we problems, because if we can't agree on what's true, then we can't
ข้อยก็ว่าถูกแหน่บ่ถูกแหน่ ข้อยก็ขออภัยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อยากให้พี่น้องได้อันนั้น ได้สำบาย ข้อยก็เฮ็ดไป หาเงินส่งเงินเมียบ้าน นี่ค่ะ งามบ่ของข้อย งามเนาะ นี่ มาจ้ะ คันจั่งซั้นก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอให้โชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกันสุผู้สุคน ให้โชคดีถืกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อค่ะ สาธุ